สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะนำของเก๊นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเก๊ยังไงมารับชมกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญปลอมนะครับที่ผมจะนำมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับบนเกศา ของหลวงปู่นะครับก็จะไม่คมชัดนะครับสำหรับตัวหนังสือก็จะเป็น ตัวเลขนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับไม่ใช่โค้ดตอกนะครับเหรียญแท้ๆนี่เป็นโค้ดตอกนะครับอันนี้ไม่ใช่โค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดเลเซอร์อันนี้ถ้าทุกท่านพบที่สนามหรือว่าพบที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้รีบวางเลยนะครับนี่ก็คือ เหรียญปลอมนะครับเอามาแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับเหรียญแท้ๆผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ก็เป็นเหรียญปลอมนะครับถ้า เกษาเบลอๆนะครับไม่คมชัด แล้วก็โค้ดเป็นโค้ดเลเซอร์ให้ทุกท่านได้รีบวางเลยนะครับนี่ก็เป็นเหรียญปลอมนะครับที่ผมได้นำมาเป็นตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็มีปลอมแล้วนะครับ